สวัสดีครับพี่น้องครับเสาร์นี้เป็นเสาร์วันพฤหัสที่สิบห้าเดือนมิถุนายนครับพี่น้อง พวกเกี่ยวก็เดินมาทักทายพี่น้องคือเก่าแล้วครับ ตามสไตล์คนนกเนาะเพิ่งตื่นครับหกโมงกว่าครับพี่น้อง อ่าวันนี้สิมาส่งข่าวแฟนคลับของเจ้าขุนซานะครับเนี่ย ขุนซาวันนี้ เป็น มือสุดท้ายที่อยู่น้ำไข่ซอคอนเดิมครับ นี่ครับขุนซา สถานะตอนนี้ ได้เซ็นสัญญาย้ายค่ายอย่างเป็นทางการครับพี่น้องสู่จังหวัดตราดนะครับ เดินทางไปน้ำเจ้าฝนใหม่ จอนนี่ฝนใหม่ แล้วก็ขวัญเรือน อ่ะตัวที่สี่ก็คือนี่แหละครับ ขุนซา ไปอยู่ในค่ายของ ลง ค่ายผลไม้อยู่จังหวัดตราดนะครับ พอดีอาจารย์มงคลเพิ่นขอแบ่งผม นะครับ ก็เลยบ่อยากขัดอกขัดใจเพิ่น เพิ่นจะ สนับสนุนค่ายคอนเดิมมา หลายนกหลายโตแล้วก็เลย อยากได้หลายคุณซาเนี่ยแนะนำตัวอื่นครับบ่เอา เพิ่นคือสิมีความสุขกับคุณซาเนี่ยแหละก็เลยได้โอกาส เว้าถือคอต่อถือคำ ค่าดองสินสอดพ่ออกพ่อใจก็เลยได้ง่ายได้แต่งนะครับนะ ง่ายไปให้เพิ่นได้มีความสุขนำแบ่งกันครับ สมบัติผลัดกันชมครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าบ่ซื้อบ่ขายบ่ตายก็รุดออกบ่ซื้อบ่ขายบ่ตายก็ ไปจ่อยจังซี่นะอ่ะถือโอกาสว่าแบ่งความสุขซึ่งกันและกันไปหากันนะครับเนาะ จบที่มื้อนี้ครับสิบห้ามิถุนายนคุณซาใหญ่ขายยางเป็นทางการนะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของเกี่ยวคอนเดิมที่ติดตามโดยดีเสมอมาครับไปที่เขามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันกด ติดตาม ฝากกดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจในคลิปมาทักมาทายกันครับพี่น้อง ช่วงนี้กันจังได เพิ่นสิออกก็ออกไล่ไล่ไล่กันให้นกไข่คอนเดิมก็ได้แต่ว่าไหนก็แม่นเจ้าใบบุญครับ นกแข่งมาจกใบบุญว่านไปสนามแข่งห้องดีดีเพิ่นเลยขอแบ่งก็เอาให้เพิ่นไป ส่วนราศีสะบัดหน้าราศีไล่มนต์นะครับขุนซาเนี่ยเป็นนกที่มานมาก ยอดที่ยน้ำผมนี่เฉลยอยู่ที่ประมาณสามร้อยตัวนะครับ ก็เลย ไปซะบ่ไปยัง หักบันไดก็ได้แบ่งแหละครับ มันมีธุระมีความจำเป็นต้องแบ่งกันเนาะ สวัสดีนะครับด้วยสำหรับคลิปนี้ผมเขียวคอนเดิมมาทักทายพี่น้องครับส่งข่าว เอฟ ซี ของ ขุนซานะครับนะ